Very Merry Christmas Very Merry Christmas and a Happy New Year พอได้ไหมคะทุกคนวันนี้มาเป็นเสียงเพลงแบบช่วงเทศกาลคริสต์มาสนะคะ ออกแนวซานตาคลอสหน่อยๆ อันนี้จะพามาดูน้องเวลากินอิ่มนะคะ นี่ก็คือหญิงแย้ของเราดูพุงน้องนะคะ หายังไงให้น้องพอกินก่อนดีกว่า ช่วงนี้น้องกินเยอะมากเลยค่าอาหารค่าตัวน้องนี่คือแบบสุดๆเลย ดูพุงน้องนี่คือเจ้าหญิงกบของเรานะคะ น้องแมรี่ขนปุยน่ารักของเรา แมรี่ ตื่นสิลูก เข้าไปนอนอยู่ใต้เก้าอี้คนเดียวอะลูกเอ้ย แมรี่ มาสวัสดีคุณผู้ชมแล้วในคืนวันคริสต์มาส จะปีใหม่แล้ว ยังนอนขี้เซาอีก ก็เป็นเทศกาลคริสต์มาสนะคะ ตั้งใจวันนี้จะเลี้ยงน้องให้อิ่มเลย นี่แล้วก็ได้จัดไก่รวนสูตรพิเศษของเรานะคะ ใส่น้ำปลานิดนึง ใส่เกลือนิดนึง ใส่ซอสนิดนึงให้หอมๆ กินไก่ข้าวไก่รวน พุงป่องเลย อ่า ไม่มีใครตื่นเลยนะคะ เพราะว่ากินอิ่มแล้วก็ต้องนอนหลับใช่ไหมคะทุกคน เรามาดูหญิงแย้กันบ้างนะคะ ก็ดูพุงน้องนะคะ แล้วก็ดูด้วยนะ เนี่ยมันถ่ายไม่ทันนะคะ มีความลับของนางมาบอก คือนางขี้บ่นค่ะทุกคน แยะ ตื่นดิ ตื่น แยะ ตื่น ตื่นก่อน ตื่นก่อน ตื่นก่อนเร็ว แยะเอ้ย ตื่นก่อนเร็วลูก ตื่นมาสวัสดีคุณผู้ชมก่อนเร็ว ตื่น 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 มันจะกัดไหมเนี่ย มันจะกัดไหมเนี่ย หลับหลับอยู่ โห กินอิ่มนอนหลับ ไก่รวนสูตรพิเศษของแม่ มันจึ้งมากเลยพุงน้องคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็แค่อยากจะแวะมาทักทายคุณผู้ชมทุกคนนะคะ อยากจะให้ดูภาพความน่ารักแล้วก็สภาพสุดจึ้งของน้องหญิงแย้แล้วก็แมรี่นะคะ ว่ามันจึ้งขนาดไหนดูพุงน้องนะคะ ตอนทานข้าวอิ่มใหม่ๆมันสุดยอดมากเลย สีนวล จับมือแม่เร็ว จับมือแม่ก่อน จับมือก่อนเร็ว จับมือกัน โอ้โห ยิ่งซะด้วยเหมือนสิงโตเลยนะ เพื่อนๆสังเกตไหมเนี่ย ขนมัน ขนตรงนี้มันจะเยอะนะคะ ก็สวย จะว่าสวยก็สวย จะว่าตลกมันก็ตลกนะ มันเหมือนสิงโตนะ ช่วงคอขนจะเยอะนะคะ แล้วก็ช่วงล่างก็จะเหี้ยนๆหน่อยนะ แล้วสีสัน ก็เราตั้งชื่อทีมให้ลูกหมาของเรานะคะ ว่าหมาป่าน้อยหมาป่าน้อยเราออกเสียงแบบเวลาพูดถึงน้องหมาจะต้องเป็นสองเสียงสองนะคะหมาป่าน้อย มาคุยกับโพนี่ก่อนนะคะ นี่โพนี่ โพนี่มาขอมือหน่อย ขอมือสิ มาสิสวัสดีก่อนมา เออไอ้นี่ว่านอนสอนงานอ่ะแล้วไปไหนแล้วทำไมไม่ตรงมือ มือ เลอะเทอะแล้วไม่ดูมือเจ้านายเลย เอาอะไรให้ลูกกินก่อนหืมลูกเยอะแยะเลยจะเลี้ยงไหวเหรอหกตัวเนี่ย ไม่เป็นไรหรอกเรามีเราก็กินด้วยกันเราไม่มีเราก็อดด้วยกัน แต่ทุกวันนี้ก็อดให้หนูกินอิ่มอ่ะ อืม ไม่ดื้อไม่ซนอยู่กับแม่เป็นนานๆนะลูก ทุกคนว่ามันดื้อไหมคะ ให้ดูหน้าตาน้องก่อน เพราะมาสุดหล่อของเรานั่นแน่เห็นไหมมันเหลือบห่างตามามองนะเมื่อกี้น่ะหลบกล้องแล้วหลบเลือกหลบกล้องแล้วมีการเล่เล่นะไอตัวแสบ นี่นะคะแบบเต็มตัวฉบับหน้าหน้าตาจะโหดนิดนึงแต่ก็น่ารักนะมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งสวัสดีได้ด้วย นวลจันทร์มาสวัสดีคุณผู้ชมแล้วค่ะวันนี้วันคริสต์มาสนะคะนวลจันทร์จับมือกันหน่อยเร็วจับมือเร็วขอมือหน่อยลูก ขอมือหน่อย ปกติมันสวัสดีกันทุกตัวนะแต่เวลาจะถ่ายรูปหรือจะเอาอะไรสวยๆมุมสวยๆความน่ารักน่ารักของมันนะให้คุณผู้ชมดูนะมันจะไม่ทำตามที่เราให้ให้ทำนะ ชอบแกล้งชอบแกล้งเจ้านายอ่ะสวัสดีทีสวัสดีที โอ้ยว่านอนสอนง่ายเรียบร้อยน่ารักอันนี้นางเป็นหมาจรนะคะ แล้วสังเกตคือช่วงนั้นจะหัดทำขนมใหม่ๆนะคะแล้วก็เนี่ย บางอันก็ทิ้งมั่งบางอันก็อร่อยมั่งตามสภาพนะคะสภาพก็คือสภาพ ก็ได้น้องหมามาหนึ่งตัวมาขอเศษอาหารกินทุกวันเลยแล้วก็มาออกลูกให้เราอยู่มาสามปีออกลูกให้แม่ยี่สิบห้าตัวสุดปลื้มใจเลยค่ะปีนี้ก็เลยให้กินยาคุมจัดไปเลยแบบเต็มๆนะจัดเต็มนะ ทั้งโพนี่ทั้งนวลจันทร์นะคะจัดยาคุมแบบจัดเต็มไปเลยเพราะว่า ปลื้มใจมากเลยอ่ะตั้งแต่มาอยู่นะโหยมีลูกให้แม่ตั้งยี่สิบห้าตัวเนี่ยลูกเลี้ยงไม่ไหวเลย ข้าวจะกินแม่ก็ไม่ไหวแล้วลูกจัดยาคุมแบบแน่นๆชุ่มๆให้หนูเลย มาสวัสดีครั้งหนึ่งจะไปแล้ว สวัสดีก่อนแล้วสวัสดีก่อนสวัสดีก่อน นั่นไงเหมือนมันรู้นะ มันหลับไปแล้ว นวลจันทร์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  นวลจันทร์แกล้งตายเหรอไม่คุยด้วยเนี่ย ได้ยินเสียงอะไร แย้นะคะ แย้ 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 อ่ะ มาส่งคุณผู้ชมเข้านอนกันแล้วค่ะ สวัสดีราตรีสวัสดิ์นะคะ ทุกคนคลิปนี้ขอลาไปก่อน ฝากความน่ารักของเด็กๆไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราพาแมรี่ออกจากบ้านนะคะ ได้เวลาปิดบ้านแล้ว แมรี่ออกบ้านเร็วลูก ซึ่ง เอ่อ ไอที่เข้าก็ออกมา ไอที่ออกก็เข้ามากลับอย่างเก่า เรื่องราววุ่นวายไปแล้ว เดี๋ยวขอตัวไปเก็บน้องก่อนนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน
อยู่บ้านจ้ะ
อ่ะเอาลูกไปเลี้ยงเลย ดูสิ ลูกไม่ยอมออกจากบ้านด้วยแหละ นวลจันทร์ อยู่กันได้ไหมเนี่ยบนเตียงอ่ะ นี่ให้ดูไกลๆนะคะ อันแน่ นอนบนเตียงซะด้วย แขกมานะคะ ชอบนั่งบนเตียงนี้มากเลย ทุกคนก็สงสัยว่าทำไมหมาถึงได้ขู่นักขู่หนาน่ะ ไปนอนบนเตียง ไปนั่งบนเตียงมันนะคะ มันไม่ได้อนุญาตนะ ไปนั่งบนเตียงมันมันก็เห่า ส่วนข้างล่างนี้อ้อน อ้อนเอาอะไรลูก อ้อนเอาอะไรโพนี่ โพนี่อ้อนเอาอะไร โอ้ซบซบถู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 เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูก่อนแล้ว
จ้าเห็นก็ ใช่ใช่ มันอ้อน ท่านมาดูข้างหลังนี่สิ ข้างหลังน่ะ
สวัสดีสิ สวัสดีก่อน สวัสดี สวัสดีเร็ว อ่ะสวัสดี
เย้หวัดดีกันเร็ว
แย้สวัสดีก่อน
หวัดดีทำไง
ไม่หวัดดีละจ้า เรียนละจ้า ธรรมดาหวัดดีได้ นี่ใครนะคุณผู้ชมไหม จะโชว์ซะหน่อย ว่าหวัดดีเก่ง หวัดดีก่อนเร็ว ขอมูลหน่อยค่ะไม่ให้ความร่วมมือเลยอ่ะ อ่ะขอมือก่อนเร็วลูก ขอมือก่อนเร็ว
หวัดดีกันอาเย้